โอสเราโอเว่นนะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ในช่อง Solo East นะครับ มาอยู่กันในเกม RoV กันอีกแล้วนะครับ นี่นะครับทุกคน หยาน Tanjiro เข้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เริ่มต้นที่ 9 คูปองเท่านั้นนะครับ ผมจะสุ่มทีเดียวเลยนะครับ 10 คูปองนะ ระยะเวลากิจกรรมนี้ก็นานอยู่นะครับ ตั้งแต่วันที่ 8 เดือนนี้ถึงวันที่ 1 มิถุนายนเลยนะ จะมาสุ่มให้ทุกคนได้ดูนะครับ ก่อนจะไปดูผมสุ่มนะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมหนึ่งครั้งด้วยนะครับ ไป แล้วก็ไปดูกันเลยนะครับ ชึบ กดยอมรับไปนะครับ วิดีโอไฮไลท์ไว้ก่อน วิธีการเล่นนะครับ อ่านนิดนึงแล้วกัน ผู้เล่นจะได้รับสิทธิ์สุ่มฟรีทุกๆ 24 ชั่วโมง ตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 14 พฤษภาคม ปี 65 ระหว่างการสุ่มหากผู้เล่นเป่าน้ำเต้าแตกจะสามารถรับรางวัลที่แถบด้านซ้ายได้ทันที มีโอกาสที่น้ำเต้ายักษ์จะแตกและได้รับ skin Tanjiro Kamado ทันทีระหว่างการสุ่ม ของรางวัลทั้งหมดยกเว้นรางวัลที่กดรับจากแถบด้านซ้ายจะถูกเก็บไว้ที่ประวัติ ผู้เล่นสามารถแลก 3 รางวัลเพื่อสุ่มฟรี 1 ครั้ง หรือกดสุ่มไปยังกล่องจดหมายได้ กฎกติกาไม่ต้องก็ได้นะครับ ข้ามเลย อ๋อ ก็คือเขาจะมีให้สุ่มฟรีทุกครั้ง ทุกๆ 24 ชั่วโมงนะครับ เป่าน้ำเต้าฟรี 1 ครั้งทุกๆ 24 ชั่วโมงนั่นเองนะครับ ไปแล้วก็ลองไปสุ่มกันเลยนะครับเพื่อล้มเหลว เสียใจด้วย คุณเป่าน้ำเต้าไม่แตก แต่คุณได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ ได้อิโมจิเช่ามา 3 วันนะครับ ไป ได้เวลาใช้คูปองของเราแล้ว ที่ทำการเติมมาเยอะมากนะครับ 10 บาท ลุย ชึบ Tanjiro ออก 10 บาท <laughs> ไม่ได้นะครับ คือมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ออก 10 บาท เอ้ย ออก 9 บาทอะเสียใจด้วยคุณเป่าตอนนั้นไม่แตก แต่คุณได้รับรางวัลต่อไปนี้ ได้เฟกข้าวมา 3 วันนะครับ เช่า 3 วันนะ กดยืนยันไปนะครับ ถ้าเรากดเป่าน้ำเต้า10ครั้งเนี่ยเราก็จะมีโอกาสที่ skin Tanjiro จะแตกเยอะมากกว่านะครับ มากกว่ากด1ครั้งนะ จะประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมของ Tanjiro นะครับ จบแล้วนะครับสำหรับคลิป กิจกรรมสุ่ม Tanjiro นะครับ ถ้าทุกคนมีงบก็ลองมาสุ่มกันได้นะครับ ใครที่มีงบและสุ่มได้เนี่ยมาเม้นบอกกันด้วยนะครับว่า หมดกันไปกี่คูปองนะ แชร์กันได้นะครับ เม้นกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ